ไปนะคะสิ่งที่สบค พูดคุยกันใช้เวลาพอสมควรเลยในวันนี้นะคะก็คือสถานบันเทิงที่รวมทั้งกทมและปริมณฑลด้วยนะคะในส่วนของสถานบริการสถานบันเทิงในวันนี้ตัวเลขรายงานล่าสุดของสามเมษายนมีผู้ติดเชื้อยืนยันไปแล้วถือได้ว่าเป็นคลัสเตอร์เดียวกันนี้นะคะเจ็ดสิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะซึ่งถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่าในส่วนของปทุมธานีย่านรังสิตเนี่ยมีรายงานตอนนี้ห้ารายแต่อย่างที่ย้ำเน้นนะคะว่ากระบวนการสอบสวนโรคติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำยังไม่ยุตินะคะยังคงตามกันอย่างต่อเนื่องในส่วนของปทุมที่เชื่อมโยงกับนักศึกษาปทุมนะคะอีกหกรายรวมทั้งบางใหญ่นนทบุรีก็มีสถานบันเทิงเช่นกันนะคะมีรายงานผู้ติดเชื้อแล้วแปดรายนครปฐมในบริเวณศาลายาตอนนี้รายงานบวกไปแล้วเจ็ดรายนะคะส่วนของกทมเองเนี่ยก็ถือได้ว่ามีการกระจายหลายๆจุดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองหล่อจตุจักรเอกมัยนะคะหรืออย่างที่เราได้รายงานในเบื้องต้นเมื่อสักครู่ก็คือรัชดาตรงนี้เนี่ยบางย่านบางผับนะคะก็พบยี่สิบเอ็ดรายมีสามรายแปดรายห้ารายมีนะคะ รวมทั้งการนำไปติดยังครอบครัวของนักร้องนักดนตรีก็บวกไปอีกห้ารายและสบคได้ติดตามคลัสเตอร์สถานบันเทิงนี้นะคะพบว่าในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ ไปที่จังหวัดอื่นๆก็ได้แก่เลยชลบุรีชุมพรสมุทรสงครามและเชียงใหม่อันนี้จากการสอบสวนโรคเนี่ยพบว่ามีการเชื่อมโยงกันทั้งหมดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นคลัสเตอร์สถานบันเทิงสถานประกอบการนะคะ ทางกรมควบคุมโรคก็ได้ทำการวิเคราะห์ให้เกิดความเข้าใจในวันนี้ค่ะอันดับแรกเลยที่ถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องของการระบายอากาศเพราะว่าสถานบันเทิงในลักษณะที่เป็นผับบาร์คาราโอเกะเลาส์อย่างนี้เป็นต้นก็มักจะมีเพดานต่ำมีอากาศปิดแต่ทุกท่านลองสังเกตนะคะเวลาเราขึ้นเครื่องบินเครื่องบินก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีพื้นที่ปิดเช่นกันแต่ความแตกต่างคือในเรื่องของ air flow หรือการระบายอากาศซึ่งบนเครื่องบินมีการกำหนดเป็นมาตรการที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในสถานบันเทิงเหล่านี้เนี่ยก็พบว่าไม่มีการระบายอากาศนอกจากนั้นปัจจัยเสี่ยงที่เน้นย้ำเสมอเลยนะคะก็จะมีการคลุกคลีใกล้ชิดพูดคุยกันอาจจะมีการตะโกนไอจามหัวเราะนะคะ ไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอาจจะมีการรับประทานอาหารเครื่องดื่มร่วมกันค่ะมีการใช้ของใช้ช้อนแก้วร่วมกันอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้กรมควบคุมโรคยังพบอีกด้วยค่ะว่าพฤติกรรมของนักเที่ยวหรือลูกค้าที่ไปใช้บริการสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยมักจะไปในหลายๆแห่งในคืนเดียวนะคะแล้วก็บางครั้งมีการข้ามจังหวัดใกล้เคียงไปยังกทมปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมอย่างนี้เป็นต้นทำให้เมื่อมีการติดเชื้อก็จะเกิดการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและมีการนำไปติดครอบครัวและอย่าลืมว่าบุคคลเหล่านี้นะคะก็แข็งแรงดีไม่มีอาการอาจจะนำไปติดพื้นที่สาธารณะขนส่งสาธารณะพื้นที่ชุมชนหรือแม้กระทั่งสถานที่ทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ